สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอัปเดต วิธีที่ผมใช้ฟาร์ม Harbinger นะครับ ก็ Idol ที่เราอัปเดตมานะครับ จะมีตัว Conqueror Idol นะครับ ที่เป็นขนาดสองคูณสองเนี่ย จะมี mod Curtain two Additional Harbinger นะครับ คือ Harbinger สองตัว เราจะใช้ทั้งหมด สี่ อันนะครับ แต่จะมีอยู่อันนึงครับที่ จะพิเศษกว่า เพื่อนหน่อยก็คือจะมี mod ที่แถวที่สองครับ Currency Shard Drop by Harbinger in your map can drop currency item instead นะครับ ก็คือ โอกาสที่ drop shard ออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยออกมาเลย อย่างเช่น drop Chaos Shard ปกติจะได้เป็น shard ใช่ไหมครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็น Chaos Orb เลย ประมาณนี้ เราใช้แค่อันนี้อันเดียวนะครับ ที่มีที่มี mod แบบนี้ นอกนั้นก็จะเป็น ขอแค่มี additional Harbinger สองตัวก็พอ ส่วนถ้าเพื่อนอยากจะแบบพิเศษ พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงในในความคิดผมนะ ที่รู้สึกว่ามันคุ้มที่จะเอาก็คือ คู่กับแถวแรกครับ แบบ device has ห้าเปอร์เซ็นต์ chance not to consume scarab ก็คือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เวลาที่เราเปิด map เนี่ย จะไม่ consume scarab ทั้งหมดเลยนะครับหมายถึงมันมันหมายถึงทั้งหมดเลยที่เราใส่เข้ามาเนี่ยจะไม่ consume เท่ากับว่าแบบนั้นเราจะฟาร์มฟรีครับ โดยที่เราไม่เสีย scarab เลยสักอัน ก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใส่ให้ครบ ใส่สามอัน แต่ตรงนี้ผมได้แค่สอง ถ้ามีนะ ถ้ามีนะ ก็ลองหามาใส่ดูครับ ต่อมาครับจะเป็นตัวตัวแท่งยาวครับ ตัวที่เป็นหนึ่งคูณสามจะเป็นแนวตั้งสามทั้งทั้งสี่อันก็ได้ หรือจะเป็นแนวนอน แต่มาสองอันก็ได้ อยู่ที่สะดวกว่าเราเจอเจอแบบไหนเนาะ แต่ถ้า ถ้าให้แนะนำก็เอาเป็นแนวตั้งสี่หรือไม่ก็แนวตั้งแล้วก็แนวนอนอันหนึ่งจะจัดจะจัดค่อนข้างง่ายนะครับ mod ที่เรามีนะครับสำคัญคือสองอันครับ แถวที่สองก็คือ Harbinger in your map have ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ chance to be replaced by powerful Harbinger กับ additional Harbinger หนึ่งตัวนะครับสี่อันนี้ขอเป็นแบบนี้ทั้งสี่อัน ส่วนอีกสอง mod จะมีหรือไม่มีก็ได้ อันนี้อยู่ที่ชอบเลยว่าอยาก add on อะไรเพิ่มเข้าไปใน Idol นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่อันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า Harbinger ทุกตัวครับใน map จะกลายเป็น King Harbinger ทุกตัวประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อมาอันเล็กครับ จะมีอยู่สองอันนะครับที่ request นะครับ ก็คือแถวแรกครับ your map have ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ chance to curtain and additional Harbinger เราใช้สองอัน จะครบหนึ่งร้อยก็เท่ากับว่าใน map เราจะมี Harbinger แน่ๆหนึ่งตัว นะครับ เพิ่มเข้ามา หรือเป็น base base ของ map นะครับ ก็คือเพิ่มหนึ่งตัว มาเลย Mod ที่ควรคู่กันก็คือตัวแถวที่ สาม ครับ Harbinger in your map have ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ chance cooldown recovery rate ตรงเนี้ย mod เขาตันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครหาที่ใกล้เคียง สามสิบ หรือได้ สามสิบ ก็จะดีเลย จะดีมากเลย ตัว cooldown recovery rate ของ Harbinger เนี่ยจะทำให้ Harbinger ครับ spawn มอนออกมาได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่มัน spawn monster ออกมาเยอะๆ เร็วขึ้น เท่ากับว่าเราจะเคลียร์ map หรือจบ map ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ก็ยิ่งมีเยอะเราก็ยิ่งจบ map ไวเนาะ ตรงนี้เรา require ไปเลยครับ สามสี่ อัน สอง อันนะครับ ขอแค่มี chance Harbinger ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง อัน แล้วก็คู่กับ cooldown ส่วนอีก สอง อันเนี่ย หาเป็น cooldown เฉยๆก็ได้ครับ cooldown แถวหนึ่ง cooldown แถวหนึ่ง หาแบบ ยี่สิบเก้า สามสิบ มาใช้ มันจะได้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทั้งหมด Idol ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวใน map ก็คือ สี่ อันนี้รวมกัน จะได้ แปด ตัว รวมอีกบวกกับอีก สี่ ตัวนี้ ก็จะเป็น สิบสอง ตัว บวกกับ Curtain ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง อันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็บวกอีก หนึ่ง ตัวก็เป็น สิบสาม ตัว สิบสาม ตัวใน Idol นะครับ รวมกับเวลาลง map เราจะใช้เป็นกด Harbinger ด้วยเพิ่มอีก สอง ตัวเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สิบห้า ตัวละ สิบห้า ตัว Scarab ที่เราใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวเพิ่ม Additional Harbinger กับตัว Warhorde นะครับ ที่ว่าเป็น Duplicate Currency Shard เนาะ เวลาเราเวลาเราใส่เราก็ใส่ตัว Additional Harbinger สี่ อันครับ เพราะว่ามัน limit ที่ สี่ ตัวเนาะเอ้ย สี่ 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 อัน Scarab เราก็ใช้เลย สี่ อัน สาม สี่ สิบสอง บวก สิบห้า ก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด เราใช้นี้ไปด้วย Warhorde นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ผมเนี่ยได้ลองได้ลองมีการฟาร์ม ยี่สิบ map โดยใช้ stat นี้ไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวต้นทุนเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ไอตัวเล็กเนี่ย ไอตัว additional harbinger อันเล็กนะครับ อันละ เก้า เนาะ ใช้ทั้งหมด แปดสิบ อัน ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ตัว Warhorde ใช้ ยี่สิบ อัน อันละ สิบสี่ ก็ประมาณ สองร้อยสี่ นะครับ รวมแล้ว เก้าร้อยยี่สิบสี่ รวมกับการกด Harbinger ที่เครื่องด้วย ยี่สิบ map แปดสิบสี่ ส่วนเรื่อง map เนี่ย map mod เนี่ย ก็คือผมใช้เป็นตัว Jungle Valley นะครับในการฟาร์ม Jungle Valley ในการฟาร์ม กดตะปู ให้เรียบร้อย กด Alchemy ครับ เอาแค่ให้มันเกิน ให้มันให้ monster pack ในใน map ครับ ให้มันเกิน ยี่สิบ แล้วก็เป็น mod ที่เราลงได้ก็พอ แค่นั้นก็ผมก็ลงเลย ประมาณนี้ ตัวคา map ประมาณนี้นะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วต้นทุนนะหก divide แปดสิบสี่ ส่วนที่ฟาร์มมา ก็ประมาณนี้ครับ ยี่สิบ map ได้มา ยี่สิบเจ็ด ดี วาย อ้างอิงจาก Wealthy Exile นะครับ Wealthy Exile เนี่ย จะไม่ได้ ยี่สิบ ดี วาย เป๊ะๆ จะไม่ได้ ยี่สิบ ดี วาย ยี่สิบเจ็ด ดี วาย อย่างนี้หรอกครับ มันจะนับทั้งหมดที่เราฟาร์มมาใน dump ที่เราในในคลังที่เราโยนของลงไป มันจะนับทุกอย่างเลย ผมอยากให้ตีไปประมาณสักแบบ หายไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะที่เราจะขายไม่ได้นะแบบ currency หลักๆเรา มันก็จะโชว์ตรงนี้แหละว่ามีอะไรมูลค่าเท่าไหร่บ้างเนาะแต่แต่ที่เราฟาร์มมาทั้งหมดสำหรับการ research ใน ยี่สิบ map ผมก็จะ dump currency ทุกอย่างที่ฟาร์มที่ drop มาจาก Harbinger จากใน map ครับโยนลงมาใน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 คลังในคลังครั้งนี้ ซึ่งผมเคลียร์ออกไปแล้ว ในคลังครั้งนี้ จะได้มูลค่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด บวกลบประมาณนี้เนาะ ก็พอลองเราลองคิดดูแล้วครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด ดี วาย ได้มาต้นทุน หก ดี วาย กับ แปดสิบสี่ ก็ประมาณ หก ดี วาย ครึ่ง กำไรโดยประมาณก็ประมาณ ยี่สิบ ดี วาย ยี่สิบ ดี วาย ครึ่งประมาณนี้ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบ map เวลาเวลาที่เราใช้นะครับในการในการฟาร์มเนี่ยตก map ละตก map ละ ห้า นาที ยี่สิบ map หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นาที ก็หาร หกสิบ ก็จะได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะเราก็ลองเอากำไรหารดู หาร หนึ่งจุดหก ก็ประมาณตกชั่วโมงละ สิบสอง ดี วาย สิบ ดี วาย สิบสอง ดี วาย แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนโชคดีหน่อย drop Fracturing Shard Fracturing Orb มา เยอะขึ้นมี ดวงดีมากๆ drop เป็นตัว Mirror Shard มาเลยอย่างเงี้ยครับกำไรก็จะมากขึ้นหรือว่า map tier สิบเจ็ด drop บ่อยก็ก็ดีเพราะว่าตอนนี้ผม drop ไปแค่สอง map เองซึ่งน้อยมาก ก็ถ้าใคร drop อะไรพวกนั้นได้เยอะขึ้นก็กำไรก็จะมากขึ้น เนาะก็ประมาณนี้ครับการฟาร์ม Harbinger ของผมช่วงนี้นะก็หวังว่าจะเป็นตัวช่วยไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จะฟาร์มอะไรเลยยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไปฟาร์ม stat โหดๆเหมือนฝรั่งหรือว่าใครของคนที่แบบเป็น top tier ไม่ไหวอย่างเงี้ยก็ลองฟาร์ม Harbinger ก่อนได้ครับเพราะว่าผมว่ามันเป็น stat ที่ ค่อนข้างฟาร์มง่ายนะ เนาะยังไงก็สงสัยมีข้อมูลสงสัยอะไรยังไง พิมพ์อยู่คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวผมมาพยายามจะมาไล่ตอบให้นะครับก็ ประมาณนี้ละกันแค่นี้ ยังไงก็ enjoy your game ครับฟาร์มอย่างมีความสุขงั้นเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ